สวัสดีค่ะสองน้ำ channel นะคะ
วันนี้จะไป
วันงานวันเด็กงานวันเด็ก
อ่าเดี๋ยวเราจะไปล่าของขวัญวันเด็กกันไปที่แรกนะไปเซเว่นกันทุกคน ท่าไหนคะอันเน่อย่างนี้เลยทุกคนนี่โอเค ขอบคุณค่ะแล้วลูก หันมาหาแม่หน่อยชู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 ได้ได้แล้วหนึ่งไปหน้าอำเภอ งานแล้วนะคะนี่เลยหน้าอำเภอทุ่งสงทุกคนไปพาเด็กๆมาเที่ยวงานวันเด็กนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน เอาของแจกก่อน <laughs> ไปลูกไป เดินไปเอาเลย
คุณจะตีส่งข้อสอบด้วยนะทดสอบ
พี่ทุก เออไป
เยี่ยมมากมากเลยนะคะเรา
แม่ตรงนั้นเขาลุ้นจับของขวัญอยู่แม่
ขอความ
ตรงนั้น
แป๊บเดียวคือผ่าน
เขาต้องลงชื่อหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ต่อแถวแล้วเดี๋ยวเราจะไปป่า แจกเอาพี่บุญพี่บุญสุกเอา
ไหนก็ได้แล้วไปไหมให้ให้มันให้มันตกใกล้ๆตกกัน ไปเลย ไปเลย ไม่ยุดไม่ยุดได้ชี้นะ
ได้อะไรคะ เอาบุญไปเอา โอ้โหทุก
พี่ใหญ่ว่าพี่ใหญ่ว่า
ทุกดีๆเร่งดีๆ เบาๆ เอาไปเลยเข้าไปเลย
อยากได้อันนี้เหรอ อยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย เอ่อครูอะไรประจำชั้น
บุญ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 
น้องอยากได้อะไรลูก
ได้อะไรคะบุญ
อยากได้อันนี้เหรอ วันนี้มากับใคร
บุญ อันนี้ไหม
โอ้ยเก่งมากเลย
บุญบุญบุญอยากได้อะไร
อยากได้อะไรลูกอยากได้อันนี้เหรอ อยากได้อันนี้คะ น้องอยู่โรงเรียนอะไรลูก
นะคะได้ทำเช่นตอบคำถาม เป้านะคะแล้วก็เราจะมีแจกขนมกันด้วยนะคะผู้ปกครองท่านไหนนะคะสนใจนะคะให้
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเล่นเกมเหรอ ต้องเล่นเกมไหมคะ
เกมกับพี่ๆนะลูกนะ
อ๋อไปไปเลยเขาเข้าไปแล้วอ่ะ เอาไปเข้าไป เอาเราเลยเลย สวัสดีครับก่อนนะลูกขอบคุณข่าวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อน เอาบุญออกมาเลยลูกออกมาเลยได้แล้วอ่าค่ะเอาเลยลูก เอามาเอามา ขนมมาไหมลูกขนมมาไหม
หนูไม่มีมือ
อ่าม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 า ขนมขนมไปหยิบเลย พี่ถูกเอาไหม อยากกินนมชมพูเหรอ อยากกินนมชมพูใช่ไหม
เยอะมากทุกคน เดี๋ยวพาน้องๆออกมาพักก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปกันต่อ
เอาเลยครับ นี่ทุกคนนั่งเรียนสตรีนะคะ วันเด็กแจกฟรีด้วยอ้าวน้องๆหยิบเลย ขนมหยิบได้เลยวันเด็กทุกคนเห็นไหมนี่ หน้าโรงเรียนสตรีเลยจ้ะ ใครว่างมานะ อ่า พอลูก สองพอเออ หันมาบ๊ายบายกับแม่หน่อย เย้แจกฟรีจ้า วันเด็กนะทุกคน
วันเด็กแจกของ
เขา
อร่อยมากเลย
แจกฟรีค่ะ
อันนี้
เจาะนะคะ
มาต่อกันด้วยพาน้องนำบุญนะคะ มาเจาะหูนะคะที่ร้านวังทองสร้อยทุกคน
เลือกต่างหู
โปรวันเด็กนะคะ เจาะฟรีซื้อต่างหู เก้าสิบเก้า บาทจ้า
ดาวสวยทั้งนั้นเลย
ราคาไหนบ้างคะพี่
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ทุกคู่เลยเหรอคะ เอาเด็กๆกับเล็กๆกับลูกเอาเล็กๆพอเอาพี่บุญเลือก พี่บุญเลือกเล็กๆ
อันเอา อันนี้
อันไหน
ลอยเหรอคะ
ผมนี่เลยเหรอไม่เอาแบบนี้ไหมหัวใจดีไหม
เอาหัวใจก็ได้
เอาแล้วแต่น้องชอบนะ
อืมอยากได้ดาวมากกว่า
เอาดาวดาวไหนหนูก็
เฮ้ยมีดาวอันนี้กับอันนี้เอาไหนดีเอาอันนี้ไหม
ไหนดาวอ่ะนี่ดาวนี้ไหมใหญ่ไปเหรอ
ใหญ่ไปอ่ะ ดาวนี้ไหม
ได้ได้ได้โอเค จ้ะ เลือกก่อนนะคะอันนี้ไม่เคยเจาะเดี๋ยวพาน้องมาเจาะ โปรวันเด็ก <laughs>
ว่าจังเลย
ค่ะไปหน้าอำเภอ <laughs> เยอะมากค่ะ <laughs> ได้ได้ <laughs> ขนมครับ <laughs> เจาะหู <laughs> นั่งรอกองเชียร์ <laughs> สู้สู้ สู้สู้ อันนี้เสร็จเรียบร้อย <laughs> สู้ๆนะอยากสวยต้องทนนะ <laughs> อย่าโตกว่านี้ <laughs> เจ็บ อ่ะไม่ เออ โอเค <laughs> อ่า เสร็จแล้วนิ่งๆนะคะ
เวลาอาบน้ำ เช็ดไอ้น้องเองสักนิดนะคะ
ค่ะค่ะ
โอเค แต่กินของเองนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะ อันนี้คือต้องใส่ไว้ตลอดไหมคะ
ค่ะใส่ใส่สัก ใส่ไปยาวๆได้เลยอันนี้
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าเวลาน้องอาบน้ำมันนาเช็ดให้เองสักนิดนะคะ
ค่ะค่ะ
ก่อนเด็กๆเดี๋ยวก็ย้ายน้องกินของเล่นสักอาทิตย์ก็ได้
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอ่าไปลูกไป
ของแรงคืออะไร
พวกปลาเค็มอะไรเงี้ยลูกผักค่ะ ไปพวกเราไปไหนกันต่อ
เจาหูเสร็จแล้ว
จอดหนูเสร็จแล้ว ตาย เอาต้องเอาขวัญให้ได้ก่อน
เราต้องทำขวัญ
วันเด็ก
รักชาติไทยใส่ใจโลก
อ่า
อ่าถูกต้องอ่า
อ่าจากแม่เท่าเอาไปสุก
กินขนมวันเด็กนะลูกอ่า เอาพี่ลูกเอาไหมอ่ะ
ช่องคนรัว
เอาท้องท้อง
รักชาติไทยใส่ใจโลก
ให้ชัดเจน
รัก
รัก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 
หันมาหันมา
รักชาติไทยใส่ใจโลก
ยืนนิ่งนิ่งยืนนิ่งนิ่ง
โอเค
อ่าโชคดีมีสุขวันเด็กนะลูกอ่าให้ตั้งใจเรียนนะใจ
อ่า เนี่ยทำท่ากระต่ายยังไงต้องหันมาให้แม่ก่อนเออวันเด็กวันเด็ก ทำท่ากระต่ายได้ของจ้า <laughs> ทำทำท่ากระต่าย
นี่รับสองห่อนี่รับสองห่อ
ทำท่ากระต่ายอ่า พี่บุญพี่บุญหันไว้แม่เลยขอบคุณค่ะสวัสดีด้วยลูกขอบคุณค่ะเอาหันไหมแม่ชูหน่อยชูหน่อย
วันปีที่แล้วเลยค่ะ
เออเออชูชูชูโอเคไป ไปกันต่อ
ไปกลับบ้าน ไปกันเฮ้ยไปวัดทะเลดิ
พี่จุกก็เข้าไปเลยลูก
ของเรา
จริงขอบคุณครับอ่า
กูไป
ไป
กลับกลับเลย มีคุกกี้หมีเดยด้วยแม่
จ้าเอายืนถือถือถือ มาใกล้ๆกันดิลูก ที่วัดทะเลนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า